สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ จะนำทุกคนขึ้นสู่ภูเขาประตูสวรรค์ หรือภูเขาเทียนเหมินซาน หนึ่งในภูเขาที่สวยที่สุดในประเทศจีนนะคะ นอกจากจะต้องนั่งกระเช้าไฟฟ้า คุณสามารถนั่งรถบัสเล็กของอุทยาน ซึ่งขับไปตามถนนที่คดเคี้ยวยาว 11 กิโลเมตร ถนนนี้คดเคี้ยวเหมือนงู เต็มไปด้วยทางโค้ง มี 99 โค้ง ที่เรียกว่า Heaven Linking Avenue หรือ The Big Gate Road ได้รับการขนานนามว่าเป็นถนนที่อันตรายที่สุดในประเทศจีนอีกด้วยค่ะ ถนนนี้สูงถึง 1,300 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะคะ มีโค้งจำนวน 99 จุด ในวัฒนธรรมจีน 9 ถือเป็นเลขนำโชค เพราะเชื่อกันว่าสวรรค์มี 9 แห่ง ดังนั้นถนนที่มี 99 โค้ง จึงเป็นสัญลักษณ์ของสวรรค์ ด้วยเหตุนี้จึงเรียกว่า Heaven Linking Avenue หรือ Avenue Towards Heaven ค่ะ การสร้างถนนนี้ใช้เวลา 8 ปีกว่าจะแล้วเสร็จนะคะ โดยเริ่มงานในปี 2541 และสิ้นสุดในปี 2549 ค่ะ การเดินทางขึ้นเขาเทียนเหมินซาน สามารถนั่งกระเช้าเคเบิลคาร์เทียนเหมินซาน ระยะทางกว่า 7.5 กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 30-40 นาที เป็นกระเช้าขนาดใหญ่นะคะสำหรับกระเช้าลอยฟ้าขึ้นเขาเทียนเหมินซาน ถูกสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2548 ค่ะ โดยบริษัทโปมาของฝรั่งเศส ให้บริการตั้งแต่สถานีกระเช้าลอยฟ้าจางเจียเจี้ย ที่อยู่ใกล้เคียงจนถึงยอดเขา ด้วยกระเช้าลอยฟ้าจำนวน 98 คัน และมีความยาวของทางกระเช้าทั้งหมด 7,455 เมตร และขึ้นไปสูงถึง 1,279 เมตรนะคะ ความชันสูงสุดคือ 37 องศาค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถเดินบนเส้นทางหลายกิโลเมตร ที่สร้างตามแนวหน้าผา รวมไปถึงส่วนที่มีทางเดินเป็นกระจกอีกด้วยนะคะ เขาเทียนเหมินซานหรือประตูสวรรค์ เป็นภูเขาที่ตั้งอยู่ในเมืองจางเจียเจี้ยมณฑลหูหนานประเทศจีนค่ะ เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในจางเจียเจี้ย และเป็นหนึ่งในสี่ภูเขาที่สวยที่สุดในประเทศจีน ส่วนที่สูงที่สุดมีความสูงถึง 1,518.6 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลนะคะ สาเหตุที่เรียกว่าเทียนเหมินซาน เทียนหมายถึงฟ้าหรือสวรรค์ เหมินหมายถึงประตู และซานหมายถึงภูเขา รวมๆแล้วจึงแปลว่า ประตูสวรรค์นั่นเองค่ะ ภูเขาเกิดระเบิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ จนกลายเป็นถ้ำประตูที่มีความสูง 131.5 เมตร ความกว้าง 57 เมตร ความลึก 60 เมตร เมื่อมองจากด้านล่างก็ดูเหมือนเป็นประตูขึ้นสู่สวรรค์ ความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินี้ จึงกลายเป็นที่มาของชื่อนั่นเองค่ะสำหรับการขึ้นไปยังช่องเขาที่เห็นนี่นะคะ มีบันไดจำนวน 999 ขั้น ทอดตัวยาวราวกับประตูสวรรค์ หากเดินขึ้นและเดินลงก็จะรวมเป็น 1,998 ขั้น ไม่ห่างกันทางด้านซ้ายมือ เพื่อขึ้นไปยังถ้ำประตู ก็มีธารน้ำตกอย่างที่เห็นนี่นะคะ จบลงไปแล้วค่ะสำหรับเรื่องราวย่อๆเกี่ยวกับประตูสวรรค์นะคะ ขอขอบคุณเว็บ thailibrary.in.th พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ